สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปในรอบที่แล้วเนาะดูผลกันก่อนนะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ ห้า กับ สาม ไปนะคะอ่าผลที่ออก หก ตัวก็คือ ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สาม ก็คือล่างของ หก ตัวนะคะ เด่นที่ สาม มา ตารางตัวเด่นมานะคะอ่าแอดมี สามศูนย์ มาในตัวกลับ ส่วนล่างของ สี่ ตัวนะคะก็คือ สองแปด มาในชุดกันนะคะ พี่ๆจ๋ามาในตารางตัวเด่นด้วยนะคะ สองแปด ล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ พี่ๆจ๋าทางพี่ๆสปปลาวก็อีกแบบหนึ่งนะคะอ่าทางไทยเราก็อีกแบบหนึ่งแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะอ่าบน แปดหนึ่งหนึ่ง แอดหลุดไปเนาะอ่ารอบนี้ก็มาเฉพาะล่างของหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะ ยังไงฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่อยตามเนาะอ่าชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าฝากนำไปพิจารณากันอีกทีแล้วกันนะคะ แอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนอ่าไปตามสูตรนะคะ สูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูกันว่าตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่น แอดให้ไปที่ศูนย์ ห้า สี่นะคะ สอง สาม หนึ่ง เด่นสุดในตารางนะคะ แอดให้เด่นไปที่ห้าแล้วก็หนึ่งนะพี่พี่จ๋า เด่นไปที่ห้าแล้วก็หนึ่ง อ่า ส่วนห้านั้นนะคะ แอดให้ไปที่ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า แปด นะคะ อ่า เด่นที่หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ตามต่อกันที่ชุดกัน ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะ สามตัวก็เช่นกัน ชุดกันนะคะ แอดให้ไปที่ สาม สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง สี่ศูนย์นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน สายเบิ้ลวันนี้ก็อย่าเพิ่งอย่าลืมไปที่สามสามนะ อ่ะสายเบิ้ลนะคะสายเบิ้ลเผื่อชอบนะคะอ่ะใครชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเดี๋ยวแอดเน้นไปที่หกคู่นะคะตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ห้านะคะพี่พี่จ๋าแอดเน้นไปที่ห้าสองนะห้าสาม ส่วนหนึ่งเน้นไปที่หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่ะชุดกันสามสองเจ็ดสี่นะคะอ่ะจดไว้แคปไว้เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ